สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี น้องจินลำเพลิน Official นำนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้ ความคืบหน้าของห้องพักนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังมาเทปูนค่ะพี่น้อง กำลังจะเทปูนแล้วนะคะกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ค่ะ พี่น้องคะ รถปูนมาถึงแล้วนะคะ พี่น้อง อันนี้กระถมดินเมื่อคืนนี่เด้ค่ะ โอ้เฮ็ดเร็วอยู่เนาะค่ะ พี่น้องคะเฮ็ดเร็วอยู่ ห้องแถวห้องพักนะคะ อาจารย์นักดนตรีนะคะ เฮ็ดอยู่หมองหลังเวทีเลยนะคะ อยู่อยู่ข้างหลังโดมค่ะพี่น้องอยู่ข้างสระน้ำนะคะ ข้างสระน้ำพอสงกรานต์ล่ะค่ะ ที่สูบปลาออกเมื่อกี้นะคะ มันก็เลยมาถมดินถมดินช่วงที่ เข้าลงกรุงเทพสิบมือค่ะ พี่น้องค่ะ ถมดินเกตดินแล้วก็ได้มาก่อขึ้นเลยนะคะ วันนี้ก็จะเทปูนนะคะ พี่น้อง ซึ่งได้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้เรามีซ้อมหกโมงเย็นนะคะ โอ้ทางหนากับ ทางหนาซ้อมรถแห่นะคะ ตอนนี้เวทีก็กำลังจะขึ้นฉากค่ะ พี่น้องคะขึ้นฉากแล้วก็ขึ้นจอ แอล อี ดี นะคะ เพื่อที่เราจะทำการ ไลฟ์สดกลุ่มปิดมืออื่นแล้วเด้อค่ะ พี่น้องมืออื่นเด้อ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ไลฟ์สดกลุ่มปิด เปลี่ยนโชว์ใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ลำเรื่องซอดแจ้งจังปางนะคะ บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะ ตั้งแต่กับฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนำนะคะ อันนี้เพิ่นทาสีเหล็กค่ะพี่น้อง เออ สีงามแท้วะ วิธีทาสีเหล็กค่ะพี่น้องน้องหัวก็เคยเห็นนี่แหละว่าเพิ่นปีทางมันจังสี เพิ่นยับเหล็กให้มันติดกันนะคะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ทาที่นี่ ทาสีเหล็กนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งทางนี่ค่ะพี่น้อง ทางนี้ถมดินนะคะ โอ้ไกลแล้วแล้วตัวนี้ค่ะ ทางนั้นลงไมโครโจกขี้ดินนะคะ พี่น้องค่ะ โจกหันแล้วก็มาถมนี่บ่นี่ <laughs> สะออนบอดนะคะ พี่น้อง สะออนบอดโจนะคะ ทำทุกอย่างเพื่อองค์กรจริงๆค่ะพี่น้อง พัฒนาไม่หยุดยั้งเลยนะคะ โอ้ทางนี้ก็ กำลังขึ้นฉากค่ะพี่น้อง กำลังขึ้นฉาก วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะคะ ขึ้นฉากเสร็จค่ะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อแรงก็สิได้ซ้อมใส่กันแล้วเพราะว่าเมื่ออื่นก็สิเรียนแล้วนะคะ ได้ยินว่าบอสไปซื้อมอนิเตอร์มาใหม่นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวน้องจินพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งไกลๆนะคะ นี่บ่มอนิเตอร์ใหม่อ่ะ
มอนิเตอร์ใหม่แต่ว่า
ตู้ใหม่บ่
แม่นมอนิเตอร์ใหม่
โอ้ไม่แกะกล่องเลยบ่โอ้นี่กล่องพี่น้องแกะกล่องอีหลี อันนี้เดสัตว์ อันนี้เด
ใหม่หมด
อ๋อนี่ก็ไม่
มอนิเตอร์ใหม่หมดเลย
โอ้ มอนิเตอร์ใหม่ไม่เบิดค่ะพี่น้อง แกะกล่องด้วยนะคะ โอ้มูลค่าหลาย
ไปใช้มาโอ้ไปหาเหลือกันละ
ไม่นี่ขึ้นฉากบอไอ้มาคะ
แมนครับ ขึ้นฉากก็แล้วล่ะ ก็ขึ้นฉากมา
เหลือยังที่นี่
เหลือฉากก็ถัดหนากับไฟ วันที่ยี่สิบเจ็ดจะตรวจได้
มืออื่นนี่แล้ว
แมน
<laughs>
นี่จ่อยลงนะ
ใกล้เสร็จแล้วล่ะโอ้ยอย่าว่าจอยเถอะ
จ่อยบ่
เออ
จ่อยจ่อยพอเจ็บคอ
บ่เป็นไปทางเขาหรอบ่
พอตรวจแล้วบ่เป็น
<laughs>
คอไปอักเสบ
อืม บรรยากาศเปลี่ยนดูเนาะเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนอยู่เดี๋ยวก็ฝนตก โอ้ลำโพงใหม่แกะกล่องค่ะพี่น้องค่ะพาพี่น้องเมืองไกลๆเลยนะคะ เอาจังใดก็ฝากพี่น้องนะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทางนั้นก็รถแห่กำลังจะซ้อมเพื่อที่จะออกงานตอนบ่าย ออกงานบ่ายนี่ค่ะพี่น้องค่ะก็เลยต้องซ้อมกันตอนเช้าก่อนนะคะ เพื่อความพร้อมเพรียงเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็ พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะเหตุงานไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ถมที่ดินไปเรื่อยๆถมแล้วก็เกตค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ องค์กรทุกท่านศิลปินทุกคนนะคะพี่น้องคะ ที่สำคัญเลยก็เป็นกำลังใจให้บอสนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วคนละใบนะคะ ช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ มืออื้อแล้วนะคะ มืออื้อแล้วล่ำเลืองสอดแจงนะคะแล้วก็ปรับโชว์ใหม่ด้วยนะคะ โชว์ใหญ่ด้วยนะคะ พี่น้องคะไม่อยากให้พี่น้องพลาดเลยนะคะจึงได้ก็ขอกำลังใจในเด้อค่ะ พี่น้องคะเดี๋ยวพบพอกันกับน้องจินคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สกอนนะคะจังได้ก็ฝากพี่น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ